สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมพาไปชมสวนทุเรียนนะครับ ที่อยู่ปลูกคู่กับป่าปาล์มนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ นี่นะครับ ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ส่วนนี้ น้องแต้มนะครับ ส่วนของน้องแต้มนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ปลูกที่หลังปาล์ม2 ปีนะครับ แปลงนี้นะครับ ทีแรกเจ้าของเขาไม่กล้าปลูกนะครับ เขาลอง4 ต้นนะครับ เนี่ยต้นแรกที่เขาปลูกนะครับ เขาลองปลูกไว้4 ต้นทีนี้ เขาว่า ได้ผลเขาก็เลย มาปลูกนะครับ แปลงนี้ปลูกปาล์ม10 คูณ 10นะครับ แล้วก็เอาเรียนมา ผ่าอกปาล์มนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นที่เขาปลูกไว้นะครับ ปลูกพร้อมกับปาล์มนะครับ ใหญ่ดีนะครับ ชุดเล็กนี้นะครับ อายุ3 ปีนะครับ3 ปีฝ่านะครับ ระยะต้นนะครับ ของทุเรียนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูระยะต้นนะครับ เดี๋ยวหาที่ง่ายๆหน่อยนะครับ ครับระยะต้นของทุเรียนนะครับ8นะครับ ห่างกัน8 8นะครับ เดี๋ยวดู ชมบรรยากาศรอบนอกนะครับ บางทีเจ้าของเขาก็มาปลูกเสริมนะครับ ที่ผมบอกได้นะครับ แปลงนี้ผมเป็นคนปลูก ให้น้องเขานะครับ ปลูกช้า2 ปีนะครับ ไม่ค่อย โตนะครับถ้าปลูกพร้อมกันนี่น่าจะใหญ่ แล้วนะครับ นี่นะครับ พี่ๆน้องๆที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับ ก็ดู เอาไปปรับใช้ของ พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับไปปรับใช้นะครับ ขึ้นไปยอดเลยนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศครับ อยู่บนยอดเขาเลยนะครับนี่ ครับนี่ หัวติดต่อ ของน้องแต้มนะครับ เขาก็ปลูกทุเรียนนะครับ แปลงนี้ผมก็ปลูกนะครับ8x8นะครับ แปลงนี้ แต่ว่าปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังน่ารักเลยนะครับ จะเข้าปีที่3แล้วนะครับ แปลงนี้ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกดติดตามให้ผม นะครับ ฝากคนศิลามูลพาชมด้วยนะครับ ขอบคุณ มากครับ บ๊ายบายนะครับ